นิทานเรื่องดวงดาวทั้งสามจะเป็นยังไงกันนะนิทานเรื่องนี้ ท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาวช่างสวยงามจริงๆ ขณะที่ดวงดาวดวงอื่นๆกำลังกระพริบวับวาวอยู่บนท้องฟ้า ดาวน้อยสามดวงก็กลับลอยตามแสงจันทร์ลงมายังพื้นดิน พวกเขามีชื่อว่า วงกลม สามเหลี่ยม และสี่เหลี่ยม วงกลมหาเปลือกแตงโมทรงกลมมาทำเป็นบ้าน และก็ชวนสามเหลี่ยมและสี่เหลี่ยมมาอยู่ในบ้านเปลือกแตงโมด้วยกัน สี่เหลี่ยมก็หาตู้กับเตียงรูปสี่เหลี่ยมมาตกแต่งบ้าน ส่วนสามเหลี่ยมก็หาโต๊ะกับเก้าอี้รูปสามเหลี่ยมมาจัดวางเป็นที่นั่ง บ้านของพวกเขาไม่จำเป็นต้องใช้โคมไฟ เพราะพวกเขามีแสงสว่างในตัวเองอยู่แล้ว คืนหนึ่ง ขณะที่ดวงดาวทั้งสามกำลังหลับฝันดีอยู่นั่นเอง วงกลมก็ได้ยินเสียงดัง ป๊อกป๊อก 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 จึงลืมตาตื่นขึ้นมา และก็พบว่าหลังคาบ้านถูกเจาะเป็นรู หลายรู มีทั้งที่เป็นรูปวงกลม สามเหลี่ยม และก็สี่เหลี่ยม เต็มหลังคาบ้านไปหมดเลย เอ๊ะ ใครกันนะมาเจาะหลังคาบ้าน วงกลมก็สงสัยว่าสามเหลี่ยมเป็นคนทำ จึงพูดว่า สามเหลี่ยม เธอชักจะซนเกินไปแล้วนะ เธอใช้มุมของเธอเจาะหลังคาบ้านจนเป็นรูใช่ไหม สามเหลี่ยมก็รีบตอบกลับว่า ฉันไม่ได้ทำนะ ฉันไม่ได้ทำ สี่เหลี่ยมมีมุมมากกว่าฉันอีก น่าจะเป็นสี่เหลี่ยมต่างหากที่เป็นคนทำ สี่เหลี่ยมได้ยินดังนั้น ก็พูดขึ้นมาว่า จะเป็นฉันได้อย่างไร ฉันนอนหลับอยู่นะ วงกลมอาจจะเป็นคนทำก็ได้ วงกลมจึงเถียงขึ้นว่า ตัวฉันไม่มีเหลี่ยมสักหน่อย ฉันจะไปเจาะรูได้อย่างไร ทั้งสามก็ได้แต่ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา สี่เหลี่ยมก็โกรธมาก จึงพูดกับสามเหลี่ยมและวงกลมว่า ฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับพวกเธอแล้วล่ะ สามเหลี่ยมก็โกรธเช่นกัน ก็พูดกับวงกลมว่า ฉันก็ไม่อยากเป็นเพื่อนกับเธอแล้วเหมือนกัน สี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมก็กระทืบเท้าด้วยความโกรธแล้วก็โดดขึ้นไปบนท้องฟ้าลอยจากไป วงกลมก็โบกมือไล่ พลางพูดว่า ไม่อยากเป็นเพื่อนกับฉันก็ไม่ต้องเป็น เชอะ ถึงอย่างไรบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของฉันอยู่ดี ฉันอยู่คนเดียวก็ได้ อืม วงกลมก็เดินออกมาดูนอกบ้าน แล้วก็เห็นเจ้าแรคคูนกำลังใช้สิ่วเจาะหลังคาบ้านเปลือกแตงโมอยู่ จึงร้องด้วยความตกใจว่า นี่บ้านของฉันนะ นี่บ้านของฉัน เธอกำลังทำอะไรน่ะ เจ้าแรคคูนก็ทำหน้าตาตื่นแล้วก็พูดว่า ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ ฉันไม่รู้ว่านี่คือบ้านของเธอ ฉันเห็นว่าเปลือกแตงโมนี้แปลกดี มีแสงส่องสว่างออกมาด้วย ก็เลยอยากเอาจะเอาไปทำเป็นโคมไฟน่ะ สามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยม เมื่อได้ยินเสียงดังโวยวาย จึงลอยลงมาดูเหตุการณ์ ที่แท้ก็จะเป็นเจ้าแรคคูนนี่เอง ที่เจาะหลังคาบ้านของพวกเรา ทั้งสองก็รู้สึกละอายใจที่พูดไม่ดีกับวงกลม วงกลมก็รู้ตัวแล้วว่าเข้าใจเพื่อนทั้งสองผิดไป จึงคิดที่จะทำขนมให้เพื่อนๆเป็นการขอโทษ เขาใช้แสงจันทร์กับแป้งเค้กมาทำเค้กแสงจันทร์ก้อนกลมๆ เขากำลังทำขนมเพื่อไปขอโทษเพื่อนๆ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ฉันขอโทษนะ ที่เข้าใจพวกเธอผิดไป ฉันเพิ่งจะทำเค้กแสงจันทร์เสร็จใหม่ๆ พวกเธอลงมากินด้วยกันสิ วงกลมก็ตะโกนเรียกเพื่อนลงมากินขนมแสงจันทร์ด้วยกัน สี่เหลี่ยมก็มองลงมา แล้วก็บอกว่า แต่เค้กที่เธอทำน่ะ มันเป็นรูปทรงกลม ไม่ใช่รูปทรงที่ฉันชอบเสียหน่อย วงกลมได้ยินดังนั้นก็ใช้มีดตัดขอบขนมเค้กออกสี่ด้าน จนกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เค้กก้อนนี้ฉันทำให้เธอนะสี่เหลี่ยม วงกลมก็นำเค้กแสงจันทร์อีกก้อนหนึ่งมาตัดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็ตัดเฉียงตามแนวทะแยง จนกลายเป็นเค้กรูปสามเหลี่ยม ส่วนเค้กก้อนนี้ฉันทำให้เธอนะสามเหลี่ยม เมื่อเพื่อนทั้งสองลอยลงมาสู่พื้นดินแล้ว วงกลมก็พูดว่า พวกเราอย่าโกรธกันเลยนะ เรามากอดกันแน่นๆดีกว่า เย้ ตอนนี้เรื่องเข้าใจผิดระหว่างดวงดาวทั้งสามก็ได้คลี่คลายลงแล้ว พวกเขาให้อภัยกันและกัน และก็ให้อภัยเจ้าแรคคูนผู้เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด พวกเขาทั้งสามก็กลับมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข และยังเชิญดาวดวงอื่นๆลงมาเล่นที่บ้านเปลือกแตงโมอีกด้วย เหล่าดวงดาวก็เข้ามานั่งเล่น มากินเค้กแสงจันทร์ในบ้านเปลือกแตงโมอย่างมีความสุข ส่วนเจ้าแรคคูน ตอนนี้เขาก็มีโคมไฟที่สวยงาม และก็ส่องสว่างที่สุดเลยล่ะ นิทานเรื่องดวงดาวทั้งสาม เรื่องเฝิงหวิน ภาพ หลีถิง แปล วชิรยา ศรีเมือง